สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย โอ้ย จักว่าหวยหยังเฮ้ย หวยแอดฝันนะคะทุกคน หวยแอดฝันเนี่ย ฝันใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ รีบตื่นขึ้นมานะคะ เขียนให้ทุกคนนะคะ กลัวลืมค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวลืมนะคะ ปล่อยคลิปไปแล้ว ตื่นปะงองปะแงงเนาะ ฟ้าวมาเขียนให้ทุกคนค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะฝันอีกไหมนะคะทุกคน จะฝันอีกไหมนะคะ แต่ว่านอนเยอะฝันเยอะนะคะ เน้นและย้ำเด้อ เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ ความฝันของแอด ฝันว่ายังไง ฟังให้จบนะคะ ฝันว่ายังไง ฟังให้จบ ฟังแอดเล่าให้จบนะคะ มันจะแบบว่า ไม่ มันก็สิโอเค ก็มาดูตัวเลขเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเป็นเมื่อคืนนี้ ถ้าฝันเนี่ย ก่อนจะตื่นนี้มันก็ต้องเป็นวันพระใช่ไหมคะ อันนี้วันพระเนาะ แอดก็จะไปเปลี่ยนดอกมงดอกไม้นะคะ ไปล้างกงล้างแก้ว ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ห้องพระนะคะทุกคน สิไปปัดกวาดเช็ดถูห้องพระเนาะ แม่ย่ามอบหน้าที่ให้แอดแล้วค่ะ <laughs> โอ้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้เฮ้ย นี่ล่ะค่ะทุกคน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ ชอบค่อยจัด ขัดก็ผ่าน มีแค่นี้เองนะคะ แอดฝันบ่ค่ะ เมื่อคืนนี้ฝันนะคะ นึกความฝันนี่รีบมาเล่าให้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินยาก่อนนะคะ โอ้ย บ่ไหวค่ะ สิตายแล้วค่ะ จาม นี่แหละค่ะ อาการเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆ นะคะ ตื่นนอนเลยค่ะ เพิ่งตื่นนอนนี่จะรีบ รีบค่ะ รีบทำงานนะคะทุกคน จะได้มาอัดคลิปแนวทางให้ทุกคนนะคะ โอ้ย ทำงานหยังก็เปลี่ยนดอกมงดอกไม้นี่แหละค่ะ เปลี่ยนดอกไม้นะคะ ทำความสะอาดแก้วนงแก้วน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะ เอาโป๊ยเซียนไหว้พระได้ไหม <laughs> เอาแอดปลูกโป๊ยเซียนสวยเด้เฮ้ย เอาใครมีต้นโป๊ยเซียนส่งมาให้แอดหน่อยนะคะ แอดอยากได้สีขาว สีเหลืองนะคะ แม่ๆ มีไหมเนาะ ใครดอกใหญ่ๆ นะคะ แม่ๆ โอ้ย ส่งมาให้แอดแหน่เด้อ ผู้ใดมี แอดขอซื้อก็ได้ค่ะ ขอซื้อนะคะ โอ้ย แต่ว่าไปซื้อตลาดก็ได้เนาะ เออ จะเป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร โอ้ย เดี๋ยวแอดไปซื้อตลาดเนาะ ชอบค่ะ แอดเป็นคนที่ชอบดอกโป๊ยเซียนนะคะ ดอกเล็กๆ ก็ชอบนะคะ ดอกเล็กๆ มีใครมีสีขาวไหมเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปสั่งในเน็ตเอาเนาะทุกคนเนาะ เอ้า ข้อยก็มักเนาะ ชอบค่ะ แอดชอบนะคะ แต่ว่าเผื่อแม่ๆ มีเยอะนะคะ แล้วก็อยากได้ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเอามา ดอกกุหลาบขอสีชมพู เทศเอาคืออันนี้ล่ะค่ะ ต้องเทศเอาแนวนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ มื้อแลงแอดถืกหวยแอดก็สิได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงกินยาก่อนค่ะ มันคือย้อยออกจากปาก เอา มาฟังบาดนี้ ออกทะเลไปหลายนาทีนะคะ มาฟังเอฟซีว่าข่อยก็ถ่าฟังอยู่ บ่เว้าจักเทื่อว่าซั่น เมื่อคืนฝันค่ะ ฝันว่านะคะ ไปอยู่หมู่บ้านนะคะ จะว่าหมู่บ้านตัวเองก็ไม่ใช่นะคะ จะว่าเป็นหมู่บ้านตัวเองก็ไม่ใช่ เพราะบ้านแอดเป็นบ้านสองชั้นนะคะ บ้านที่อุบล เหมือนกลับอุบลอีกแล้วนะคะ เหมือนกลับบ้านนี่แหละค่ะ แต่ที่บ้านน่ะมีคนอยู่เยอะ เป็นเหมือนชุมชนนะคะ แต่ว่าชุมชนนั้นน่ะเป็นบ้านหลังเดียว บ้านเขาเอิ้นบ้านหยังวะ บ้านชั้นเดียวนะคะทุกคน บ้านชั้นเดียวนะคะ จะมีหน้าบ้าน จะมีหลังบ้าน ประตูหน้าบ้าน ประตูหลังบ้าน บ้านชั้นเดียวแบบติดพื้นเลยนะคะ ไม่มียกสูงนะคะ นึกออกแม่นบ่ สมัยก่อนเนาะ บ้านชั้นเดียวแบบติดพื้นเลย ไม่มีแบบว่ายกให้มันสูงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้ ไม่มีนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ หลายหลังเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดกันแบบชนิดว่าติดเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ วาง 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 สาม สี่ ห้าหลังนะคะทุกคน ก็โสกันนะคะ เรื่องหวยลาวพัฒนานี่แหละค่ะทุกคน หวยลาวพัฒนาก็คุยกันนู่นนี่นั่นนะคะ เหมือนแอดก็เป็นเจ้าแม่นะคะ เหมือนแบบว่าเราคุยกันกับหวยที่บ้านเลยนะคะ คุยกันนะคะ เขาก็ซื้อหงซื้อหวยกันเนาะ ไม่รู้ว่านอนเยอะฝันเยอะไหมนะคะ มีคนแก่ มีเด็ก มีอะไรเต็มเลยนะคะทุกคน มีคนแก่ มีเด็กเต็มเลยนะคะ โอ้ย เป็นหมู่บ้านที่สนุกสนานนะคะ แอดก็คุยกับเขาเสร็จนะคะ คุยเรื่องหวยเนาะ คุยกับเขาเสร็จนี่แหละค่ะ คุยกันว่าหวยตัวไหนจะมานะคะ หวยตัวไหนจะมา หวยอะไรยังไงนะคะ เขาก็โสกันนะคะ เขาจะซื้อตัวไหนนะคะทุกคน แอดก็โสเสร็จแล้วนะคะ แอดก็ไปค่ะ แอดก็ไป จะไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ จะไปรดน้ำต้นไม้ แอดมีสระนะคะ สระแอดอะอยู่หน้าบ้านทีนี้นะคะ ก็อยู่เดินทะลุมานะคะ คุยกับพวกผู้เฒ่าผู้แล้วเนาะ แอดก็เดินทะลุมาค่ะทุกคน ทะลุมาก็มารดนะคะ มารดตะไคร้ มารดอะไรนะคะ ตะไคร้งามมากนะคะ ปลูกอยู่คูสระ เขาเอิ้นคูสระแม่นบ่คะ แล้วมันก็จะมีน้ำในสระนะคะ น้ำในสระใสมากทุกคน เห็นตัวปลา เห็นตัวปลาเลยนะคะ ใสมากนะคะ มันไหลค่ะทุกคน มันไหลไป มันจะมีคล้ายๆว่า คือน้ำมันเยอะแล้วมันก็จะไหลออกนะคะ มันก็จะไหลออก มันก็ไหลไปอีกที่หนึ่งเนาะทุกคน อุ้ย แอดก็ไปตักค่ะ ไปตักมารดนะคะ แล้วตัวเองก็เห็นปลาค่ะ เห็นปลาหมอค่ะ มันดิ้นกระแนวกระแนว ทั้งๆที่มีน้ำนะคะ แต่ว่ามองไปอย่างเงี้ย เหมือนมัน เขาเอิ้นปลาหยังก็ ปลาข่อน่ะไหมคะ เหมือนมันกระโดดออกจากสระนะคะทุกคน แอดก็จะไปจับเอามันนะคะ โอ้ พอไปจับแล้วเป็นปลาช่อนทีนี้นะคะ ไปจับไปเป็นปลาช่อน ได้ปลาช่อนปลาหมอได้อะไรมาเยอะเลยนะคะทุกคน เต็มคุเต็มถังอยู่บาดนี้ โอ้ย แอดก็นี่นะคะ แล้วก็เปียกหมดนะคะ ตัวตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนมีปลิงด้วยนะคะ ปลิงจะมาเกาะแอดนะคะ แต่ว่ามันเกาะไม่ได้นะคะ แอดกลัวเพราะว่าที่จริงอ่ะแอดเป็นเมนด้วยนะคะ เป็นเมนเนาะ แล้วก็ไปลงในน้ำอย่างนั้นนะคะ ว้าย คิดมากละค่ะ แยงค่ะ ไปลงในน้ำไปเอาปลาค่ะ เห็นปลาค่ะทุกคน เขาเอ่ยเรียกอะ ปลาขอนค่ะ ปลาขอน ปลาที่มันมีน้ำน้อยๆนะคะ น้ำมันซึมออกจากสระนะคะ มันหล่นสระนะ มันหล่นสระ มันก็ไหลไปทุ่งนานะคะ มันไหลไปทุ่งนาเนาะ นั่นแหละค่ะ ปลามันก็กระโดดกระด้องกระแด้งไปด้วยกับน้ำเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะ ปลาเขาเอิ้นปลาขอน ปลาบืน หั่นล่ะค่ะ แล้วกำลังจับปลาอยู่ กำลังจะมารดตะไคร้ต่อนะคะ ตะไคร้ก็งามมาก จับปลาได้ปลาเต็มเสร็จแล้วนะคะ จะมาวิดน้ำรดตะไคร้ต่อนะคะ เขาร้องตะโกนบอกมานะคะ เขาร้องตะโกนบอก หวยลาวพัฒนาออกแล้ว แต่เป็นเสียงเด็กน้อยนะคะ เสียงเด็กน้อยนะคะ ทุกคน เสียงเด็กน้อย ลาวพัฒนาออกแล้วว่าซั่น แต่แอดว่าไม่รู้ว่ามันออกอะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าบนนี่ออก โอ้ยตายแล้วกระดาษไม่ได้เอามาลอง บนออก เนี่ย เขียนผิด โอ้ย ซ่างมันเถอะ อันเดียวกันนี่แหละ แต่แอดอะงงนะคะว่า บนมันออกตัวนี้แล้วล่างมันจะเป็นตัวนี้ได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าบนออกแล้วนะคะ เขาบอกบนออกแล้วว่าซั่น 29 292 ว่าซั่นค่ะ บนออกแล้ว 292 ล่างออก 99 ค่ะทุกคน เขาบอกแบบนี้แหละค่ะ เด็กน้อยนะคะ เป็นเด็กน้อย โอ้ย เขาถูกกันค่ะทุกคน 29 อีกแล้วนะคะ แอดก็ติดใจแต่ว่าเขาถูกกันนะ เขาถูก 29 ค่ะ ไม่มีใครถูก 99 เลยนะคะ ไม่มีใครถูก 99 เลย เขาบอกว่าหวยออกแล้วว่าซั่นเนาะ ก็เลยบอก อ้าว ออก 29 ตัวเก่าอีกแล้วว่าซั่นเนาะ แอดก็ว่า ว้าย อีหยังหวยอีหยังคือออกแต่ 29 เขาบอกว่าบนนะคะ เด็กน้อยคนนั้นน่ะเป็นผู้ชายนะคะ บอกว่าบนออก 292 นะคะ แต่ว่าล่างทำไมมันเป็น 99 แอดก็เลย เอ๊ะ มันคือออกแนวนี้ <laughs> นี่แหละค่ะ ในฝันแค่นี้แหละค่ะ จบค่ะ แต่ว่าแอดนั่นนะ แต่ถ้าแอดฝันเห็นน้ำทีไรนี่ไม่ค่อยอยากจะพลาด 1 นะคะ ตอนนี้แอดเล็ง 1 ไว้นะคะ 1 ค่ะทุกคน แอดรู้สึกชอบ 1 นะคะ 1 ค่ะทุกคน นี่แอดฝันเห็นน้ำนะคะ ประเด็นคือน้ำกับปลา 18 บ่ ปลาเต็มถังเลยนะคะ ก็สิบวก 18 ตั๊ว จับก็ 5 185 พอ โอ้ย จักค่ะ เดาเอาค่ะ พากันแปลเอาโลดค่ะ จับค่ะ จับเลยนะคะ จับแต่ว่าไม่ได้ใช้มือจับนะคะ เพราะว่ากลัวมันปัก เอากระถังค่ะ เอากระถังแล้วก็เอาเท้า <laughs> เอาเท้าเตะปลาเข้าถังเลยนะคะทุกคน แบบว่าแบบฮูดเข้าถังไปเลยนะแม่ค่ะ มันก็มีไม่เยอะนะคะ แต่มันได้เต็มถังค่ะ ปลาข่อ ได้ปลาข่อตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาข่อ ปลาซ่อน เอาปลาข่อกับปลาซ่อนมันตัวเดียวกัน ปลาเข็งน่ะแม่ ปลาหมอนะคะ บ้านแอดเรียกปลาเข็งค่ะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน แต่แอดนี่ โอ้ย แต่แอดฝันเห็นน้ำนี่ไม่ค่อยพลาด 1 นะคะ ไม่ค่อยพลาด 1 แอด นี่แหละ แอดถือเอา 1 นี่แหละ แต่มันสิเป็น 1 หยังเท่านั้นค่ะ 1 นี่แหละ แต่แอดอันมัก 1 จะเป็น 1 อะไรแค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าตัวเลขที่เขาบอกมาแอดเฉยๆนะคะ แต่ 29 ก็ถือว่าเป็นหวยที่ออกมา เขาบอกล่างออก 99 แต่บนออก 292 อะไรประมาณนี้ หรือ 229 นี่แหละค่ะ เอ๊ะ แอดว่าหวยมันคือออกแนวนี้ว่า ว่าซั่นเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ